ไหมคะ
เสือกมารับคนช่วงนี้
ไม่มีใครอยากรู้ดิฉันก็จะบอก
เหรอ
ถึงไม่มีใครอยากรู้นะวันนี้นะดิฉันก็จะบอกนะคะว่าวันนี้โปรโมชั่นพิเศษ
ช่วงนี้มันเศรษฐกิจไม่ดีทั่วโลกไง
เออก็ใช่แหละ
ของเรานั่นก็คือนะคะโปรโมชั่นสมายน็อตนะคะเป็นขวดของเราวันนี้เราขายเพียง
อะไรลดได้ก็ลด
แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท นี่เป็นไงล่ะ นะนะคะถ้าเกิดว่าท่านใดนะอยากจะลองชิมดูก่อนนะคะถ้าเกิดว่าอยากไม่อยากสั่งเป็นขวดนะวันนี้เรามีเป็นนี่เลยนะคะเป็น tower ของเราเนี่ยเองนะคะวันนี้ tower เราขายเท่าไหร่คะคุณแอน มีสีอะไรบ้างคะ นี่เลยนะคะ
วิดีโอวิดีโอ
อ่ายกเลยยกเลยโต๊ะด้านหน้านะคะยกขึ้นมาเลยนะ อ่ากดด้านล่างนี่เป็นสีแดงแล้วนะคะ ของดิฉันยังไม่เปลี่ยนสีเลยนะคะ นะคะ อ่า มันมันเปิดตัวที่พารากอน แดงอ่ะ
อะไร อะไรเล่า
ถ้าไม่ถูกไหมถามเอาที่ร้านได้